ช่วงนี้ก็มี แปลงแรกของจังหวัดลพบุรี ครับ บริเวณนี้เป็น เขาเรียกว่า อ่างซับเหล็ก จังหวัดลพบุรีนะครับ หรือว่าภูซับเหล็กนะครับ วันนี้บรรยากาศดีนะครับ มี หมอกช่วงเช้าๆนะครับ ช่วงนี้ประมาณเวลา ประมาณ 6:30 นนะครับ อากาศดีมากนะครับ มีหมอกลงบางๆในช่วงเช้าครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมจะขึ้นไปพาเพื่อนๆนะครับ ไปดู ทุ่งทานตะวันจังหวัดลพบุรีกันครับ ก็เป็นถนนเส้นหนึ่งที่ วิ่งโอบล้อม เขาตะกร้าหรือว่าเขาจีนแลนะครับ เส้นนี้วิ่งถึงกันหมดนะครับ ครับแล้วเราก็มาถึงบริเวณ ทุ่งทานตะวันเขาโด่นะครับ ตรงนี้ ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นเขานะครับ เขาโด่นะครับ จะอยู่ช่วงนี้ครับ วันนี้มีหมอกลงช่วงเช้านะครับ วันนี้ผมมาช่วงเช้าแล้วก็ มีหมอกลงบริเวณข้างบนเขานะครับ บรรยากาศดูสวยมากนะครับ ส่วน เพื่อนๆที่จะชมทุ่งทานตะวันนะครับ ก็จะเห็นอยู่ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหน้านะครับ ช่วงนี้ก็มี แปลงแรกของจังหวัดลพบุรีหลายๆแปลง ต้องบอกว่าหลายๆแปลงนะครับ บานรับนักท่องเที่ยวใน ฤดูกาลนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามนะครับ แปลงข้างๆหลายๆแปลงก็กำลัง ขึ้นกำลัง ใกล้ๆจะออกดอกก็อีกหลายแปลงครับ ครับ ที่เห็นนี้เป็นเขาจีนแลนะครับ ติดกับวัด ถ้ำมงคลนิมิตรนะครับ วันนี้หมอกช่วงเช้าลงสวยมากนะครับ แวะมาชมได้นะครับ ปักหมุดมาที่เขาจีนแลนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงแรกนะครับที่บาน ในจังหวัดลพบุรีนะครับ ครับก็ยังเป็นบรรยากาศ ที่เขาจีนแลนะครับ ในช่วงเช้าๆนะครับ แปลงนี้นะครับ กำลังปลูก ยังไม่ออกดอกนะครับ เป็นทุ่งทานตะวันอีกแปลงหนึ่งนะครับ ก็จะหลั่นกันมานะครับ แปลงข้างๆโรยแปลงด้านนี้ก็จะบานนะครับ ประมาณนี้ ที่เห็นนี้นะครับ background ด้านหน้านี่นะครับ ตรงนี้วัดถ้ำมงคลนิมิตนะครับ ของจังหวัดลพบุรีนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับแปลงที่เราไปชมเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ผมถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ ขอบคุณครับ